ทุกคนคะคือ ตอนนี้นะคะคือเรามาอยู่ที่นาที่เราเคยพาทุกคนมาจับปูแล้วตอนนี้คือแบบฝนมันตกหลายอาทิตย์มากและดูสภาพ น้ำท่วมค่ะแบบ
ทำไมใจทำหน้าดีใจขนาดนั้น
ดีใจ ดีใจ เดี๋ยวเราเข้าไป
จะเข้าไปดูเหรอ ไปไงอะ
เดินไปดิ
เอา
Uh-oh.
อุ้ยลึกอยู่
แล้วไอ้ต้มไปไงอะ
มันว่ายน้ำได้อยู่ไหมอ่ะ เหมือนจะมีปลา
ปลาก็มีแล้ว โอ้เย็นว่ะ
ต้มพ่อไอ้ต้ม
สรุปว่าคนหรือหมาชอบกันแน่ ชอบทั้งสองเลยไปละไอ้ตบท่วมละ เอาจ่ามันท่วมนะมันว่ายนั่นน่ะ ท่วมแล้วนั่นเอาไอ้ปิ้งไปกดน้องอีกเอา เอาสวยแล้วสวยแล้ว ไอ้ปิ้งไปแกล้งน้อง จมน้ำมันใจเอามันขึ้นดิใจต้มจมน้ำนั่นน่ะ นั่นนั่นไอ้ปิ้งมันกดน้องอ่ะ
โอ๊ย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 
โอ้ยไอ้ปิ้งจะฆ่าน้องดูดิ กดน้ำน้อง ไอ้นี่
อุ้ยดู
ดีใจออกหน้าออกตานะเธอ
พ่ออุ้มใคร
เขาก็อุ้มมันเดี๋ยวมันโดนไอ้ปิ้งกดน้ำ ไปเดินตามขอบไป
เดี๋ยวมันก็ลงใหม่
เป้งแกล้งน้องทำไมเรา
มันน่าจะลึกกว่านี้นะถ้าเดินเข้าไปเปียกโชก ไปก็
ไปไปต่อไปเรื่อยๆอู้ข้างหน้ามีนกด้วย
ทุกคนคือทางมันลึก
เอาสุดแล้วไอ้ต้มไปไม่ได้แล้ว ดูมันจะกล้าลงไหม ถ้าไอ้ปิ้งไม่กดน้ำมันมันจะไปอยู่
นู่นพ่อ พ่อกางเกงหนูเปียก
หนูไม่ต้องทำท่าเลย
มันเข้านู่นแล้วพ่อ
ดูไอ้ต้มมันจ้อง
กางเกงเปียก ใคร
อุ้ยล้ม อุ้ยล้ม เอ๋อุ้ยล้มง่ายจัง
คนเก่ง
ยังว่ายน้ำอยู่เลย
ให้มันฝึกว่ายน้ำ สะดุดล้มอ่ะ ดูเท้ามันดิ ยายแหลมช่วยหนูด้วยพ่อพาหนูตกน้ำ มานี่นะ โอ้เก่งแล้วเก่งแล้ว โอ้ ว่ายปลาไม่ทัน
ว่ายไปแล้วจะกลับไงมันไม่มีที่เกาะ แล้วจะไปไงต่อเนี่ย
ฮะ
จะมันจะมันจะไปไหนมันไม่มีที่เกาะแล้วน่ะ
ไอ้ปิ้งมาแล้ว สวัสดีครับผมเจ๊ ทุกคนคะคือเราจะต้องปิดคลิปแล้วนะคะเพราะว่าแบบ ไข่ต้มนะคะแบบพอมันลงมาว่ายน้ำใช่ไหม ไอ้หมูปิ้งอ่ะมันจะกดน้องลงไปนะคะเหมือนจะช่วยแต่ว่า ตัวเขาอาจจะหนักไปน้องก็เลยจมลงไปแล้วตอนนี้เขาก็ไม่มีที่อยู่แล้วไข่ต้มก็หนาวสั่นด้วยดูดิ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาวันใหม่แล้วเราก็จะไม่เอาหมามาด้วยนะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ไข่ต้มมากลับบ้านกลับบ้านลูก